ตีสวัสดีครับ
อุ้ย
นี่เฮ้ย
สวัสดีครับตาต๊อด
ครับพี่มาทำอะไรครับ พี่ชาย
ฮะ
มาตีอะไร
โอ้โห โอ้โห ทำไมผมสีเดียวกันเลยครับเนี่ยหึ ฮะ
เอาคนคุยครับ
อ๋อ อันนี้ อุ้ย โอ้โหมึงไม่ได้มีแฟนมานานแล้วนะ
ครับพี่
กูไม่เคยกูไม่เคยเห็นภาพมึงมี คนคุยหรืออะไรเลยนะ
เปลี่ยนสีเปลี่ยนผิว
ในรอบกี่ปีวะเนี่ย
สองปีครับพี่เกือบสองเกือบสองครับ
โอ้โห
นอนนั่นสบาย
แล้วอะไรทำให้ทำทำให้มีเหตุผลถึงเราไม่เปิดใจอ่ะ
เออ
เพราะอะไรอ่ะ
รูปข้างนอกครับ
ฮะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่ารักหมายถึงว่า
อ๋อแบบ
เปิดใจคุยกับเขาเอาเขามาเป็นคนคุยอะไรอย่างเงี้ยเลือกเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือเขา เขานินิสัยดีครับน่ารักครับน่ารักแบบนิสัยดีแล้วก็
อุ้ย
กล้าไปทุกจุดครับที่ผมต้องการ <laughs> ใช่ครับ
ไม่อันอันนี้เขาชื่ออะไรอะครับหนูชื่ออะไรครับ
ชื่อหมูกรอบครับ
โอ้โห นี่หนูรู้หรือเปล่าว่าอันนี้พี่ไม่ได้พูดนะแต่คือน้องพี่อ่ะ เมนูโปรดที่สุดในชีวิตอ่ะถ้าได้พี่รู้จักมันมาคือหมูกรอบนะ
ใช่เหรอครับ
บังเอิญไปปะเนี่ย บังเอิญไปปะเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
จริงๆอันนี้จริงๆนะอันนี้จริงๆนะสิ่งที่ชอบกินที่สุดในชีวิตคืออะไร
หมูกรอบครับพี่ชาย
ครับ นั่นไง ไม่น้องพี่ไม่เคยมีสาวมานานมากเลยนะ
ครับ
อยู่ด้วยกันมาคือเอาโฟกัสแก๊งอย่างเดียวเล่นสละเสียสละเสียเวลา
ไม่เห็นเฉยๆหรือเปล่าครับที่อยู่กับสาว
ทุ่มเทกับแก๊ง เอ้ยไม่ ไม่พี่อยู่พี่อยู่กับน้องตลอดนะเมื่อวานก็อยู่ยันเช้านะ อันนี้จริงๆเมื่อวานก็อยู่ด้วยกันเฮลเฮลด้วยกันหมายถึงว่าอยู่กันมาตั้งนานแล้วไม่ว่าจะเมืองนี้หรือว่าก็เมืองไหนเลยนะอันนี้พูดตรงๆนะ
ใช่ครับเล่นโป๊กนะครับ อืม
อยู่เป็นปีเลยนะไม่เคยมีเลยนะที่แบบว่าเปลี่ยนผมโอ้โห
ผม ผมไม่ตอนนั้นผมไม่อยากโฟกัสเรื่องแบบนี้ไงครับพี่ เดี๋ยวถ้าผมชอบเดี๋ยวผมแบบอันนี้เองครับ
โห คือคือน้องหมูกรอบทำให้มึงเปิดใจได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เออใช่ครับพี่ใช่ครับ
หนูต้องแบบหนูต้องดีมากๆเลยนะที่ทำให้ผู้ชายคนนี้แบบกล้าคุยกับหนูอะ
โอ้ โห
เพราะว่าปกติเขาไม่คุยกับผู้หญิงนะ
ไอ้เหี้ยจ้างล้านหนึ่งเล่นสองล้าน
เขาเป็นคนขี้อายนะ
ใช่เหรอครับอันนี้
อันนี้ไม่ได้อวยอ่านแล้วแต่ผู้ชายมันต้องไม่อวยกันนะ
เออเออพี่ตีเมื่อวานนี้ผมผมยืมพี่มาเลขอะไรครับพี่พี่เลิฟ ที่ยืมมา
โอ้ยไม่ไม่ต้องให้ตอนนี้ก็ได้น้องไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรครับพี่ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวน้องมา
อ่าสามสองเจ็ดศูนย์สามสองเจ็ดศูนย์ครับเอาพี่เพิ่งตีวอลมาด้วยล่ะ
หมูกรอบไม่กรอบปาสังกะสีบุบอก
ขอบคุณครับพี่เลิฟ
เอ้ยไม่พี่ก็ไม่อยากมาไม่ได้มาคุยกับเองไม่ได้มาทวงเงินนะแต่หมายถึงว่าเราว่า
เออโอเคครับมันเป็นหนี้ไงพี่ก็จะใช้พอดีครับ
เอ้ยแต่น้องแต่น้องมันมีสัจจะจริงๆมันมีสัจจะจริงๆนะ อ่ะหนูจะหาพี่ถามตรงๆผู้ชายที่มีสัจจะพูดเป็นพูดเป็นคำพูด
หมู หมูกรอบไม่กรอบปลาสังกะสีบุบอ่ะโอ้ไม่มีนะไม่มีคลิปแบบนั้นนะ
ที่ไหน ไม่มีนะ ไม่พี่ถามหน่อยว่าคุยกัน
อะไรนะครับ
คุยกันนานหรือยังครับ
อืมเพิ่งเพิ่งคุยเมื่อวานครับ
วันเมื่อวานครับ
โอ้โห คือเอาง่ายๆก็คือต้องใช้เวลาเนาะใช่ไหมถ้าให้พูด
ใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับ
รีบไหมครับหนูเร่งรีบในความสัมพันธ์ไหมน้องหมูกรอบ
ไม่รีบครับชอบเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆแล้ว เวลาหนูเวลาดูผู้ชายเนี่ยหนูดูที่อะไรเป็นหลักครับ
หำ
เวลามองผู้ชาย รูปลักษณ์ภายนอกไหมหรือว่าลักษณะนิสัย หรือว่ายังไงครับ
ก็ ดูนิสัยเขา
นิสัยเป็นหลัก ก็คือมองข้ามทุกอย่างถ้านิสัยดีก็คือ
อย่างอื่นดูอย่างอย่างอื่นไม่ดูเหรอครับดูไหม
อ้าวเอา อย่างอื่นชอบดูไหม
ดูอะไรเหรอครับ
เออคุณอยากดูอะไรผมมีให้ดูได้หมดเลยครับ
มีอะไรให้ดูบ้างเหรอครับ
เอามันอ่ะพวกพวกพวกแบบ
ก็
อ่าผู้ชายเขาไม่ใช่แบบไม่ใช่ผู้ชายแบบน้องพี่อ่ะไม่ใช่ผู้ชายที่แบบชอบโอ้อวดอยู่แล้วอ่ะหนึ่งเลยคือไม่โอ้อวดไม่คุยโวด้วย
ครับ
แต่แต่บางทีอ่ะคนที่เขาไม่คุยโวเขาไม่โอ้อวดเนี่ย มักจะมีพวก secret มักจะมีพวกไพ่ลับ หรือของเด็ดๆไว้ให้กับคนพิเศษดูนะอ่า
อ่าประมาณนั้น อ่าใช่ครับ
พี่พูดจริงๆนะ อืมอันเนี้ยต้องอันนี้สำหรับผู้ชายเองนะผู้หญิงมักจะรู้น้อยครับผู้หญิงน่าจะ น่าจะไม่ค่อยรู้เลยเรื่องนี้
อ๋อ
ใช่ บางทีหนูอย่าไปนี่นะพอดีแบบตอนแรกหนูว่าแบบมองเผินๆอะคิดว่าไม่มีอะไรพอไปเจอเข้าจริงหนูอ่ะพังงะเลยนะ
ใช่เหรอครับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยเหรอครับ
หงายอะหนูหงายนะ หนูหงายนะเอาพี่บอกให้หนูหงายเลยนะแบบโอ้โหหนูจะหนูว่าโอ้โหเลยอะ หนูต้องอ้าหนูต้องอ้าปากหวอเลยนะ
คือมันต้องตะลึงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ เอาจริงบางทีอ่ะ
เออ
ตัวทีเด็ดตัว secret เนี่ยแหละ
จริงๆครับจริงๆครับ
พูดน้อย เดี๋ยวเห็นไหม เขาย้ำกันหนูนะ แล้วแล้วแล้วจะไปดูของกันและกันตอนไหนฮะ ไม่ใช่หมายถึงว่าจะไปดูไอ้เนี่ยครับ ดูใจกันอะ อีกทีตอนไหน
เออแล้ว แล้วผมว่างตลอดครับอันนี้แล้วแล้วแต่เขาเลยครับพี่
น่าน่าจะต้องดูไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ
อ๋อ เอาทำไมอ่ะ เอาทำไมอะครับ
มันก็ต้องดูนิสัยใจคอกันไปก่อนครับ
ก็รู้แต่คือบางทีอะถ้ามันชัวร์แล้วคิดว่ามันใช่แล้วอะการที่เรา next step อะคือไปอีกขั้นหนึ่งมันก็จะดีกว่าไม่ใช่หรอ
ด่าเมียผมให้หน่อยครับ มันติดผู้ชายใน FiveM มันบอกจะหลอกให้ไอ้โง่นั่นขึ้นไม้ให้อยู่
นัดทานข้าวหรือยัง มีนัดไหม ช่วงนี้ ว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ย
พ่อมึงกับเมียมึงพ่อมึงกับไม่ใช่ไอ้ควาย
หึ
เออผมแล้วแต่
ไม่ไม่ไม่ชัวร์เลยครับแต่
อ้าว อ้าว หน้าอ้าว ยังไงครับเนี่ยเฮ้ยถ้าคือถ้าหนูมาเพื่อหลอกน้องชายพี่พี่ขอพี่ขอขั้นเลยนะพี่ขอยกมือขั้นไว้เลยนะยังไงครับเนี่ยหนูไม่ หนูไม่ชัวร์เองใจหนูไม่ชัวร์เองหรือว่ายังไงครับเนี่ย
โดนเลย
ไม่ครับมันก็ก็ต้องดูกันไปก่อนครับถ้าถ้าชัวร์แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ
เอา ก็รู้แต่คือ ถ้าเราได้ กินข้าวด้วยกันสักมื้อได้เห็นหน้าค่าตากันมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีกว่าไม่ใช่หรอ หึ
ก็ใช่ครับ
เออลอง
ใช่บัตรแฟชั่นครับ
ไปเดไปเดินเที่ยวห้างด้วยกันแวะคาเฟ่สักหน่อย
อ่ะผมผมได้หมดเลยครับพี่
ถ่ายรูปเซ็กซี่คูลๆเห็นไหม เห็นไหม เอาตรงนั้นน้องพี่อะแทบไม่ออกจากบ้านเลยนะ อยู่แต่ในบ้าน
อืมไม่ไม่ค่อยออกเลยเหรอครับ
ไม่ค่อยเจอผู้คนจริงๆเที่ยวไม่เที่ยว กลางคืนงานร้านเหล้าไม่ไปไม่ยุ่งของมึนเมาไม่เอาไม่แตะ
อืม
บุหรี่ไม่สูบ
<chuckles>
ใช่เหรอครับ คนดีมากเลยอ่ะ
เอา
ครับใช่ครับใช่ใช่แม่แม่เคยสอนครับว่า
พี่ชายซื้อบัตรแฟชั่น
จริงๆ
มันมันไม่ค่อยดีครับ
แม่แม่ตอนถามว่าน้องเคยลองมันก็มีบ้างวัยรุ่นถูกต้องไหมแต่คือ
ไม่ใช่ครับพี่ ครับบัตรแฟชั่นครับ
ใช่ครับใช่
แต่น้องเขารู้ตัวเองว่ามันไม่ดีครับแล้วเขาแบบอยากให้คนที่แบบ
<chuckles>
จะต้องมาอยู่คู่ชีวิตกับเขาเนี่ย ได้เจอแบบเขาในร่างที่เพียบพร้อมที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
อืม
ดีแล้วครับรักสุขภาพตัวเองดีแล้ว
ใช่ไหมล่ะ
ฮะ
อะอะไรครับ
เขาบอกเขาบอกว่าดีแล้วครับแล้วสุขภาพ
อืมใช่เพื่อสุขภาพไง หนูไม่ชอบเหรอคนที่แบบ
ครับ
ออกกำลังกายตลอดเงี้ยครับ
พี่ชายรับบัตรแฟชั่นใช่ไหมครับ
ชอบชอบครับ
เออเออ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับกี่ใบครับ
แล้ว
สิบใบครับ
โอ้โหซื้อบัตรแฟชั่นได้เลยเหรอ
ใบเท่าไหร่ครับ
ใบละเก้าหมื่นครับ
แปดหมื่นได้ไหมครับเหมาหมด
โอ้โหโอ้โห
เอ่ อเหมาแปดแสนห้าเลยครับ
แปดหมื่นได้ไหมครับเอ้ยแปดแสนได้ไหมครับเฮีย มีแค่นี้จริงๆครับไม่ถึงแปดแสนห้าเลย
แปด แปดแสนสองได้ไหมครับ
ได้ไหมครับน้องเลิฟ เนาะ
โอ้โอ้
แปดแสน ร้อง
ได้โอ้ได้ครับพี่แบบ เลขอะไรครับเลขเลข
<chuckles> โอ้โอโอ้โอ อ่าเก้าหนึ่งแปดครับน้องชายพี่
ได้ครับ
โอเคครับ
เราเลขอะไรครับ
เลขหนึ่งพันครับ
เก้าหนึ่งแปดครับ
ได้เลยครับได้เลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับน้องเลิฟ
ครับผม
โอเคครับ
<chuckles> ร้อง
เนี่ย
ร้องโอ้
เพื่อนนี่ คนรอก็ท้อเป็นอ่ะหนูเคยได้ยินคำนี้ปะ เขาอาจเขาก็ทุ่มเทเขาให้หนูเต็มร้อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบ เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำไปแล้วหนูแบบแค่คั่นเวลามันก็เสียใจนะ เข้าใจไหม
นี่นี่นี่ไงครับพี่ชายครับ เดี๋ยวขอขอเขาตอนหลังสงกรานต์ครับไปทานข้าว
แล้วเรียนอยู่ไหมเนี่ยหนูอะ
เรียนอยู่ครับเรียนอยู่
โอ้โห เรียนอ่ามหาลัยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ก็น่าจะใกล้จบแล้วล่ะใช่ไหม
ใกล้แล้วครับปีนี้ก็น่าจะจบแล้ว
อุ้ย congratulations ครับยินดีด้วยครับ ว่าที่บัณฑิตใหม่นะ บัณฑิตป้ายแดงนะ
ครับ
ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าแบบ ตอนเรียนจบรับรับใบปริญญาเนี่ยแล้วมีดอกไม้ที่ทำมาจากแบงค์ม่วงแบงค์เทาอย่างเงี้ย แล้วมีคนเอาไปให้เนี่ยหนูจะดีใจไหมฮะ หึ
ก็ดีดีใจครับดีใจ
โอ้
ผมอยากทำแบบนั้นนะครับพี่
อือหือ
ผมอยากทำให้เขาแบบนั้น
อะไรนะ เอาไม่เขาพูดเขาพูดขนาดนี้ว่าเขาดีใจขนาดนี้แล้วก็ต้องรู้ตัวแล้วป่าว่าต้องทำยังไงตอนเขาเรียนจบอะ
อืมได้ครับได้ครับ ขอก่อนจบขอแจ๊ะก่อนนะ
แล้ว
แจ๊ะก่อนจบ
คือมอบมอบให้อย่างเดียวแล้วรูปด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ขอขอแจ๊ะ
อะไร
แบบเปิด
ก่อนจบ
นะครับ
ตัว
นะ
เปิดตัวกับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้ามันไปถึงขั้นนั้นก็ก็ได้อยู่แล้วครับ
พร้อมเปิดตัวพ่อแม่
ต้องท้องครับพี่ต้องท้องเลย มีทางเดียวต้องท้อง พี่จีเบอร์อะไรอ่ะ
เอ่อ เอ่อแปดสามสองหนึ่งห้า มีอะไรเรื่อง คือจริงๆก็ควร เดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่สอนน้องพี่เองครับว่า ว่าให้เข้าหา
อืม ตามรูปเลยครับ หยอกเล่นนะ
เอาง่ายพ่อแม่ห่วงไหมเนี่ยหนูพ่อแม่ห่วงไหมเนี่ย
พอ
ลูกสาวคนเดียวปะเนี่ย
คนนี้ผมมีเฟซเขานะ
ไม่ครับมีพี่ชายครับ
เห็นผัวเขาติดคุกอยู่
โอ้แต่ก็เป็นลูกคนสุดท้องก็น่าจะห่วงแหละเป็นพิเศษถูกต้องไหม
เพราะผัวเขาไปยิงคนตายคนนั้นมาจีบเมีย
ไม่
พี่ว่า
เขา
ไม่มีอ่ะไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะอันนี้มั่ว
ทรงทรงน่าทรงน่าจะเป็นพ่อตาปืนโตเลยปะ
ไอ้โดเนทนี้มั่วไม่ใช่อ่ะ
ไม่แน่ใจครับไม่ไม่ไม่เคยบอกที่บ้าน
อ้าวโอเค
เนี่ย ยังไงนะครับพี่เขาว่าไงนะครับ
ก็ไม่เคยเขาไม่เคยบอกที่บ้านว่าแบบเขามีแฟนหรือว่าอะไรอย่างนี้ไงความสัมพันธ์อะไรเงี้ยก็ไม่เคยบอกที่บ้านเลยแล้วมันพอจะเป็นไปได้ไหมว่าจะแบบถ้าเป็นน้องชายพี่คนแรกอย่างเงี้ย ในการที่หนูเอาไปบอกที่บ้านเงี้ย
ถ้าถ้าจริงจังก็ ก็บอกครับ
อ่ะถ้าจริงจังใจพังก็ยอมโอเคไหม
ครับ
คนนี้จริงจังใจพังก็ยอมอ่ะโอเค
ครับครับ ครับ งั้นผม
นี่แหละ
ลองบอกแม่ด้วยครับ
มันก็ต้องก็ต้องพิสูจน์อะเนาะของพวกเนี้ยเนาะก็มีหลายด่านที่ต้องพิสูจน์นะทั้งคู่นะ
ใช่ครับ
ก็อยากให้ค่อยๆคุยนะครับเวลามีเรื่องมีราวอะไรมันก็ค่อยๆ ปรับกันไปนะ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
เจอกันบ่อยๆครับพี่แนะนำว่าให้เจอกันบ่อยๆมันจะได้กระชับความสัมพันธ์ได้ ได้แนบแน่นยิ่งกว่านี้ครับ มันจะได้คุยกันง่ายและอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมเออโอเคครับ
แต่ถ้าอยู่ด้วยกันถ้าผมว่าถ้าได้อยู่ด้วยกันมันมันแป๊บเดียวครับความสัมพันธ์อะมัน
ฮัลโหลครับ
แป๊บเดียวแบบจูนกันติดครับ ฮัลโหลครับไอ
โอ้ได้ยินไหม
มีเอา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 สามใบอะครับเอ้ยเอาแป๊บนึงนะครับ
ผมเอาไปส่งได้ครับอยู่เล่นเหลืองใช่ไหม
ฮัลโหลตั้ม ตั้มโปงไหม
โอเคครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอา
ครับครับครับพี่ต๊อด
โปงไหม
ไปส่ง
ตาตีอยู่นี่
โอ้ผมโดนกินไปผมโดนไปสิบกว่า M อะ
นี่นี่ตาตีอยู่นี่ ไอ้ตั้มโดนโปอีกแล้ว แปด เอ็ม เอ้ย สิบ เอ็ม
พี่พี่ตีสวัสดีครับ
ฮะเฮ้ยสวัสดีครับน้องชาย
ผมโดนใครไม่รู้กินแม่งกินทีชอบเดินหนีอะ
สิบเอ็มแล้วเดินหนีเลยเหรอ
มันส้นตีนเหรอ
ใช่ครับผมเลยคิดผมผมแบบขี้เกียจเล่นอ่ะเนี่ยผมแบบอยากมีพวกพี่เฮลด้วยไงถ้าเล่น
เดี๋ยวพาไปเอาไหม
เออได้เดี๋ยวเราเหมือนกันเหมือนเดิมน้องชาย
มันกินมึงเฮลแล้วมันก็หนีเลยเหรอ
เออเฮียขับรถโก้เนาะ
หายเออหายไปสามสิบอะ
โอ้โห มึงใครเนี่ย
นั่นแหละนะครับพยายามนะครับพยายามนะหลังสงกรานต์นะพี่รอฟังข่าวดีเดี๋ยวนะครับทั้งคู่
ครับ คำครับ
นะครับ ครับ
ใครมารองเท้าแบบนี้ไอ้ไอ้จุกเหรอ
อวยพรให้อวยพรให้ นะไปแล้วนะ
ไม่ใช่
เจอกันนะครับ
ไม่ใช่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
น้ำหมูกรอบยินดีได้รู้จักนะครับ
ค่ะยินดีรู้จัก
ฝากพี่ฝากน้องชายไปด้วยพี่ฝากด้วยพี่ฝากด้วยครับ
ใครวะเนี่ย หัวงอกงอก ไอ้นี่ใครวะ ไอ้ยักษ์เหรอ ไอ้ยักษ์
พี่ตอสเปลี่ยนแปลงตัวเองเหรอครับพี่
โอ้โหว่าไม่ใช่ อ๋อเปลี่ยนเพื่อเขาครับ
โอ้ยเปลี่ยนเพื่อเขา
ใช่ครับ
เฮียเอาสาวมอรังสิตเลยหรา
อุ้ยหล่อหล่อนั่นเดี๋ยวพี่ทำไปเล่นไป
<laughs> นิดนึงครับ
ชอบชอบสเปคพี่ชายแบบนี้แหละครับ
เออใช่ครับใช่ครับ
อืม อุ้ยหล่อ คนอะไรหล่อ
เออไม่ครับเปลี่ยนเพื่อเขาเปลี่ยนเพื่อน้องเขาครับ
เดีย
โอ้ย
เหมาะสมมากนะครับนะใช่ไหมครับอเล็ก
หล่อ
เหมาะสมนะ
ใช่ใช่พี่หล่อจัดแต่อันนี้
ขอบคุณครับ
เฮ้ยยิ้มอะไรขนาดนั้นนะเฮีย โห
แล้วเรามีมีหรือยังอ่ะน้อง อ่ะอะไรเขามีเขามีแฟนแฟน โอ ซี ยังวะ
มีอะไรเหรอพี่
แบบเนี้ย
เออมมีครับแต่ก็ใกล้จะมั่นแล้วครับพี่
โอ ซี นะ โอ ซี อ่ะ โอซีดิ
เดี๋ยวผมส่งซองมาให้นะครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ หมายถึง โอ ซี ดิ
ผมเก็บตังค์อยู่